คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราซึมซับบรรยากาศของความเย็นความหนาวในหลายวันที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามีข่าวมาแจ้งเช้าวันนี้สภาพอากาศวันคริสต์มาสช่วงนี้ยังเย็นอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นติดตามกันในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันคริสต์มาส อากาศเย็นๆฉ่ำๆแบบนี้ weekend ที่ผ่านมาหลายคนคงออกไปเที่ยวกับครอบครัวสบายใจเลยนะครับ แต่ตั้งแต่วันนี้ไปอากาศจะเริ่มกลับมาอุ่นขึ้นแล้วล่ะครับ หลังจากที่มวลอากาศเย็นรอบนี้พัดเข้ามาหลายพื้นที่มีอากาศหนาว หลังจากวันนี้ไปก็ยังจะมีหนาวอยู่บ้างนะครับ แต่อุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้อยู่ตอนนี้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้อากาศอุ่นขึ้น ใครยังอยากสัมผัสกับอากาศหนาวก็ต้องขึ้นไปที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จะยังมีอากาศเย็นถึงหนาวให้สัมผัสกันได้ โดยเฉพาะในช่วงเช้าและบริเวณยอดดอยกับยอดภูครับ และสำหรับที่ภาคใต้ตอนนี้ยังมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อยู่ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่าง และประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามัน ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่ง คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยคลื่นจะสูง สองถึงสี่ เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง สอง เมตร ถ้ามีฝนหรือห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ส่วนสภาพอากาศรายภาควันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิเฉลี่ย สิบสองถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ตอนล่างมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิเฉลี่ย สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย การเตรียมพร้อมจึงสำคัญ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะ